ให้เมีย คือผัวมึงให้เงินมึงแล้ว แล้วเขาก็แอบมาขโมยเงินมึง ผิดไหมเหรอ คือคำถามคือ มึงบังคับให้เขาให้มึง คือแบบเช่นเงินเดือนเขาหมื่นห้ามึงบังคับให้มึงเอาให้เขาหมื่นห้าให้มึงมึงบังคับให้เขาเนี่ยเอาให้มึงหมื่นห้า คือให้มึงเก็บมาพูดง่ายๆแล้วเขาก็เลยแอบไปขโมยเงินมึง กูว่าไม่น่าผิดนะเพราะมันเงินเขา แต่เหมือนกับเขาฝากไว้กับมึงเพราะมึงบังคับเขา แต่ถ้าเขามีเงินเดือนหมื่นห้าเขาให้มึงสองพันเป็นเงินของมึงไม่ใช่เงินเขาแล้วเขาไปขโมยเงินมึงอันนี้ผิด มันอยู่ที่บริบทไหนล่ะ ถ้ามึงบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของผัวต้องเป็นเงินมึงอันนี้กูว่าไม่น่าใช่นะอันนี้อันนี้กูว่ามึงปัญญาอ่อนเกินไปแล้ว บังคับผัวเกินไปแล้วแล้วเวลาผัวทิ้งอย่ามาโอดครวญนะกูบอกก่อนนะ พอดีทำเรื่องย้ายกลับบ้านแต่เหมือนหัวหน้าไม่พอใจจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงดีครับ ทิ้งความคิดตามไหนก็ตามนั้น ยอมรับตามความเป็นจริงมึงแก้ไขอะไรได้เหรอแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง บรรพบุรุษสาปแช่งที่ดินถ้าลูกหลานขายที่ทางให้กิน จะมีชีวิตที่ชิบหายไม่เจริญจริงไหมครับไม่จริงอะนะ มึงขายมึงได้ตังค์มึงจะชิบหายได้ไงถ้ามึงไม่เอาในเอาเงินไปทาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง มันจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสิถ้ามึงเอาไปต่อยอดต่อฐานกับการเงินการทองนั้นได้ อาให้เราทิ้งอนาคตมาเพื่อดูแลปู่แต่อากลับสบายไม่สนใจปู่เราเลือกอนาคตเรามากกว่าปู่เราจะบาปไหมครับไม่บาปจ้า มึงเป็นหลานเขาเป็นลูก มึงสามารถไปใช้ชีวิตของมึงได้เลย คนเป็นลูกต้องทำหน้าที่ ไม่ใช่มึงมึงเป็นหลานแต่มึงสามารถทำหน้าที่ได้ถ้ามึงรู้สึกสงสารรักเขาก็ทำไป แต่มึงจะไปหาอนาคตไม่ผิดเลยทำได้ กูนั่งดูมานานแล้วนะ กูจะดูซิมึงจะหยุดมือมึงตอนไหนเดี๋ยวถ้ามึงไม่หยุดกูจะบล็อกมึงเดี๋ยวก่อน กูนั่งดูมานานแล้วไอ้พิมพ์ซ้ำเนี่ยกูรอกูนั่งดูมานานแล้วมึงจะหยุดตอนไหนจะหยุดกี่โมง มึงเป็นคนในอยู่มาก็ตั้งนานไม่รู้จะนานยังไงมึงไม่รู้เหรอว่าอย่าพิมพ์ซ้ำ เดี๋ยวกูเห็นมึงพิมพ์ซ้ำอีกทีหนึ่งกูจะบล็อกมึงแล้วนะ อย่าให้กูเอ่ยชื่อนะ อยู่มานานแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะเอาตามความพอใจตามสันดานมึงอย่างเดียวเลยเหรอฮะ เดี๋ยวถ้ามึงทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งกูจะบล็อกกูเห็นมึงทำหลายครั้งแล้วนะ เห็นนานแล้วแต่กูไม่ตอบกูจะรอดูซิว่าจะหยุดเมื่อไหร่ กูเตือนมึงแล้วนะ และจะมาโกรธกูไม่ได้นะกูบอกก่อนและจะมาบอกว่าให้กูปลดบล็อกกูไม่ปลดนะแล้วกูจะสั่งแอดมินห้ามปลดบล็อกมึงด้วย สันดานเสียอยู่มานานแต่ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ไม่มีโชคเลยทำยังไงดีคะทำงานจ้ามึงไม่มีโชคจะทำอะไรทำงานสิจ้า ทำงานจ้ามานั่งรออะไรกับโชคลาภวาสนา ทำไมผู้ใหญ่ มีความเชื่อ ว่าถ้าฝันว่าฟันหัก จะเสียญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวครับบางครั้งก็เกิดขึ้นจริงไม่จริงจ้า พระดูดวงในวัดคิดค่าครูและดูดวงแม่นมากผมไปทำบุญสร้างวัดกับท่านมาหลายปีผมควรหยุดกับพระท่านนี้มากไหมครับเราก็ยังสามารถทำบุญกับท่านได้ถ้าเราเคารพ ส่วนที่ท่านทำผิดก็รับไปแค่นั้นเอง ไม่พิมพ์ไม่ตอบสักทีไงถึงพิมพ์ซ้ำถ้าไม่สะดวกตอบก็บอกเลย เงียบไว้กลัวดอกพี่กวนล่วงหรือไง จ้า กูขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงกับอีนี่นะกูเหนื่อย แต่เดี๋ยวกูจะบล็อกมาแล้ว เดี๋ยวถ้ากูรำคาญมากกูจะบล็อกกูรำคาญ จ้ากูตอบจ้าคำเดียวพอแล้วจ้า บริจาคร่างกายได้บุญมากไหมคะได้มากจ้าก็เป็นการให้ทานแต่ก็ไม่มากเท่าการรักษาศีลการเจริญเมตตาการเจริญอานาปานสติ อาจารย์โกนหัวทำไมโกนไว้ให้หมาถามจ้า อาจารย์จะขายเสื้อยืดคนตื่นธรรมไหมครับขายจ้ากูขายหมดไปรู้กี่รอบแล้วจ้า ขายทีปีมาปีหน้าจ้าปีนี้ยุติการขายแล้วจ้า ให้ทานหลุดพ้นได้ไหมได้จ้าให้ทานโดยการสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา หมูเด้งมาจาก เรือนจำกลางชลบุรีจ้าวันนี้ไปบรรยายมาเขาให้มาจ้า ภาพนี้ซื้อมาจ้าจากเรือนจำกลางชลบุรีจ้าจากผู้ต้องขังจ้า นี่จ้า ภาพกัดกระจกปิดทองแท้จ้า นี่จ้า เรือนจำกลางชลบุรีจ้าโปรโมทหน่อยจ้าใครจะไปซื้อไปซื้อได้ที่เรือนจำกลางชลบุรีนะจ้านี่จ้า ปิดทองแท้จ้า สวยๆเลยจ้า สวยงามมากราคาไม่แพงจ้าถูกๆจ้าแกะสลักไม้จ้า นี่จ้า ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้าไม้ทั้งแผ่นไม้สักจ้าแกะสลักช้างจ้า สามพันห้าร้อย เองจ้า โอ้ยหนัก นี่ห้าพันจ้าใหญ่ๆฉ่ำๆเลยจ้า นี่หลวงตามหาบัวสีน้ำมันจ้าภาพวาดสีน้ำมันจ้า นี่จ้า สวยไหมจ้า ไปหาซื้อได้ที่เรือนจำกลางชลบุรีจ้าหมูเด้งก็เหมือนกันจ้า ราคาถูกมากจ้า วันที่ยี่สิบสองเดอะมอลล์บางแค บ่ายโมงจ้าต้องลงทะเบียนนะ ใครที่จะไปเจอกับอาจารย์งาน คนตื่นใหม่ครั้งที่สอง มีคุณแพรรี่ เดี๋ยวดูก่อน ลงทะเบียนนะลงทะเบียน ถ้าใครจะลงทะเบียนไปกับไปเจอกับอาจารย์คนตื่นทอล์กสอง คนตื่นทอล์กสองกูบอกคนตื่นไม่ว่ะ คนตื่นทอล์กสองทำสังคมธรรมะธุรกิจ มีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมคุณแพรรี่ไพวันแพตตี้ซีโอปากตลาดสวปรินสวปริญญาวงเชิดขวัญเจออฟบางนาทอล์กสดบนเวที เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางแค ยี่สิบสองธันวาเวลาบ่ายโมงตรง ใครต้องการไปรับจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งพันสองร้อย คนโซนเรานะ มันจะมีสองโซนโซนพวกแฟนคลับของคุณแพรรี่เอ่ยอะไรเอ่ยที่เขามากันอันนั้นแบ่งเป็นโซนหนึ่งโซนเราเนี่ย รับ หนึ่งพันสองร้อย คนเขาแบ่งที่นั่งให้เราครึ่งฮอเลย เพราะคนเราเยอะใครต้องการไปลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ สาธุเข้าไปจะมีเมนูให้กดเลือกลงทะเบียนลงทะเบียนได้เลย ต้องลงทะเบียนนะแล้วอย่ากักคนอื่นใครไม่ไปต้องแจ้งยกเลิกด้วยนะ อย่าไปกักที่คนอื่นเขานะ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางแค บ่ายโมงเป็นต้นไปใครจะไปต้องลงทะเบียนนะลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู ยังมีที่นั่งว่างอยู่วันที่ยี่สิบสองอาทิตย์นี้ และอาทิตย์นี้ช่วงเช้าสิบโมงโลตัสอุตสาหกรรมบางกะดี เจอกัน อ่าโลตัสอุตสาหกรรมบางกะดีใครอยู่ใกล้ๆบางกะดีไปเจอกันโลตัสอุตสาหกรรมบางกะดีสิบโมงเช้า สิบโมงเช้าเสร็จปุ๊บไปเจอกันที่งานคนตื่นทอล์กสอง เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางแคต้องลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ สาธุนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมด ฟรี บางกะดีเหรอ อ่ะกูก็จำบางกะดีอีกแล้วบางกะดีเออบางกะดีก็ได้ว่าบางกะดี บางกะดีโลตัสอุตสาหกรรมบางกะดี กูก็บางกะดีแล้ว บางกระดีโอเคโลตัสอุตสาหกรรมบางกะดี อาทิตย์นี้ ยี่สิบสอง ใช่ สิบโมง โลตัสอุตสาหกรรมบางกะดี สิบโมง ยี่สิบกำแพงแสนกี่โมงครับบรรยายทำศูนย์อาคารศูนย์หรือว่าที่ไหนในมอเกษตรมอเกษตรเข้าไม่ได้จ้า คนนอกเข้าไม่ได้นะที่มอเกษตรกำแพงแสนเข้าไม่ได้เขาให้เฉพาะคนใน สรุปบางกะดีหรือบางกะดีอ่ะกูงงไปหมดแล้วเนี่ยบางกะดีใช่ไหม ปทุมธานีโอเคก็กูกูพูดถูกแล้วแล้วมึงก็บอกให้กูเป็นบางกะดีอ่ะ กูจะรู้ไหมเนี่ย สันขวาน โลตัสอุตสาหกรรมบางกะดี ปทุมธานี สิบโมงเช้า แล้วกูก็พูดหาแล้วไม่เคยถูกเลยด้วย และยิ่งมายุให้กูพูดอย่างนี้กูก็ยิ่งพูดผิดใหญ่เลย ปทุมธานีนะโลตัสอุตสาหกรรมบางกะดี เออนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีปทุมธานีเป็นโลตัสสิบโมงไปเจอกัน แต่ใครจะไปที่เดอะมอลล์บางแคต้องลงทะเบียนนะ เดอะมอลล์บางแค วันที่ยี่สิบวันอาทิตย์เหมือนกันช่วงบ่ายต้องลงทะเบียนนะ ไม่ลงทะเบียนไม่ได้นะ ไปลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฟรีทั้งหมด ไปเจอกันได้ในเดอะมอลล์บางแค ลงทะเบียนเที่ยง โอ้ยอาจารย์นี่ท้อกับทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย บ่ายโมง เอ็ม ซี on stage บ่ายโมงครึ่งผู้จัดกล่าวงานเจ๊ออฟบางนาบ่ายโมงสี่สิบห้าอาจารย์เบียร์ขึ้น talk กับเจ๊ออฟบางนาบ่ายสองโมงอาจารย์เบียร์ talk กับสวปริญญาวงเชิดขวัญ สี่โมงบ่ายสองโมงครึ่งอาจารย์เบียร์ talk กับแพตตี้ซีโอปากตลาดสามโมงตรงอาจารย์เบียร์ talk กับคุณแพรรี่ไพวัน สามโมงครึ่งอาจารย์เบียร์ talk กับแขกรับเชิญพิเศษใครอ่ะ อ๋อแขกรับเชิญพิเศษก็คือปิดไว้อย่างนี้เหรอ สี่โมงทุกท่านและแขกรับเชิญถ่ายภาพร่วมกันสี่โมงสิบห้าถ่ายกับถ่ายรูปกับกูหน้างานจบ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางแคนะ ใครว่าง ลงทะเบียนด้วยจ้า รีบลงทะเบียนนะเต็มนะกูรับแค่พันสองนะ เต็มเร็วนะกูบอกให้นะ ตอนนี้ห้าร้อยคนแล้วนะ ล่าสุดห้าร้อยแล้ว เหลืออีกแค่ เท่าไหร่วะเจ็ดร้อย Walk in ไม่ได้จ้าต้องลงทะเบียนนะ Walk in ไม่ได้นะเพราะเขาจำกัดที่นั่ง บางแควันอาทิตย์นี้จ้ายี่สิบ อาจารย์เบียร์ตอบแชทผมยังครับอาจารย์ท้าผมและหายทำยังไงครับ แน่จริง คุยกันเลยครับมึงเป็นใคร ใครอะมึงอะกูไปท้ามึงตอนไหนมึงคือใครมึงเปิดเผยตัวมาสิใครล่ะมึงน่ะ และแชทมึงกูจะคุยกับมึงตอนไหนกูไม่ได้คุยแชทกับใครกูจะคุยแชทกับใครกูไม่มีแชทใครมึงทักแชทกูมาทางช่องทางไหนทุกวันนี้กูไม่ได้ตอบแชทใครนะกูบอกก่อนนะ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นแอดมินตอบไม่ใช่กูตอบนะ มึงคือใครกูยังไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำ ใครคือมึง มึงคือใคร ใครอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ โนเนมมากเลยแหละไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วให้กูตอบอะไรกูไม่ได้อยู่ในแชทกูไม่ได้ตอบแชท Facebook TikTok YouTube กูไม่ได้ตอบมานานมากแล้วใคร จำไม่ได้เหรอครับจำไม่ได้จ้ากูจะจำได้ยังไงมึงใครกูยังไม่รู้จักเลยเนี่ย ใครอ่ะ ถ้าเดิมลงเฟซด่าอาจารย์อีกแล้วครับ เรื่องให้ทอง ให้เงินทองพระเรียอะไรสร้างวัตถุบ้านธรรมะเรื่องของมันจ้า อาจารย์จะมาโลตัสบางกะดีเหรอครับใช่จ้าสิบโมงเช้าวันอาทิตย์นี้จ้า คำว่าฟ้าลิขิตไว้จริงไหมครับไม่จริงจ้าทุกอย่างอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาและใจของเราเองจะไม่มีใครลิขิตอะไรได้นะทุกอย่างเดินตามเหตุและผล อาจารย์สิ้นปีนี้จะไปบวชวัดป่านาคำน้อยใช่ไหมครับปีหน้าจ้า ไม่ใช่ปีนี้จ้า แม่เชื้อจีนพอถึงเทศกาลไหว้เจ้าต้องสั่งเป็ดไก่มาไหว้บาปใช่ไหมคะใช่แล้วประเด็นคือลูกๆต้องออกเงินซื้อพวกเป็ดมาไหว้แบบนี้ไหมบาปไหมคะบาปจ้าโดนด้วยจ้า ผมเคยบวชและเคยปาราชิกตอนนี้สึกมาแล้วหลายปีแต่ก็ดูเหมือนทำอะไรไม่ขึ้นเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวจ้ามันเกี่ยวกับเราเองแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องการปาราชิกไม่ปาราชิกเลย รับจ้างใส่บาตรผิดไหมคะโอ้ยมันก็ไม่ได้ผิดนะทุกวันนี้มันถึงขั้นรับจ้างใส่บาตรแล้วเหรอวะ มันก็ไม่ได้ผิดอ่ะแต่มึงก็ไม่ได้บุญนะ เพราะมึงรับจ้างอ่ะมึงไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะ มันก็เป็นอาชีพไปมันก็ไม่ได้ผิดนะ อีคนใส่บาตรก็ขี้เกียจเกินถึงขั้นจ้างคนลงทุนจ้างเลยเหรอ โอ้โหบุญทุกวันนี้จะเอากันคือต้องจ้างกันแล้วไม่คิดจะทำ กูบอกให้จ้างมันได้นะไม่ใช่ไม่ได้แต่มึงอ่ะจะไม่ได้ขวนขวายในการทำความเพียรอะไรเลยสุดท้ายแล้วการทำบุญนั้นอ่ะมันได้บุญนะ แต่มันจะมีแต่ผลมันไม่มีอานิสงส์อะไรเลยนะกูบอกก่อนนะ อานิสงส์เนี่ยมึงหายไปเลยนะมึงจะมีแต่ผลอย่างเดียวล้วนๆอืม อืมเกือบไป เกือบไปแล้วเชียว ยังไงครับเพจปลดรออยู่นะครับ โอ้โหชื่อเพจมึงกูก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วเพจปลด เพจปลดหมายถึงพูดปลดมดเท็จอย่างเงี้ยเหรอกูแค่ฟังชื่อเพจมึงกูก็ไม่อยากจะคุยกับมึงแล้ว กูไม่อยากแม้แต่อยากจะรู้จักกับมึงด้วยซ้ำไปเพจปลด รอมาดีเบตอยู่นะครับเมื่อไหร่ครับ หรือกลัวครับยังไงเพจปลดรออยู่นะครับรอมาดีเบตนะครับเมื่อไหร่ครับโอ้ มึงจะดีเบตกับกูเรื่องอะไรบอกกูก่อน มึงบอกกูสิมึงกูยังไม่รู้จักมึงเลยเนี่ยมึงจะดีเบตกับกูเรื่องอะไรตอบหน่อยเรื่องอะไรตอบกูหน่อย เรื่อง และกูคุยกับมึงสังคมจะได้ประโยชน์อะไรเดี๋ยวตอบกูหน่อยสังคมจะได้ประโยชน์อะไรมึงมีคนติดตามกี่คน จะเกิดประโยชน์ยังไงกูอยากรู้แค่เนี้ย กูอยากรู้แค่นี้เลย หลานหนูเป็นมะเร็งหมอบอกเอาไปคีโมหรือไม่คีโมก็ตายหนูทำยังไงดีคะ แล้วแต่เราเลยจะรักษาไปก็ได้หรือจะไม่รักษาปล่อยไปก็ได้แล้วก็บรรเทาอาการจากความเจ็บปวดรวดรวดร้าวไปรักษาไปตามอาการไปแล้วแต่เราเลย ลูกชายพิมพ์เสื้องานบวชรูปตัวเองเสื้อสีดำจะดีไหมคะได้หมดจ้า ผมอยากรู้ว่าเราจะเข้าสู่มรรค ผมอยากรู้ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตเราเข้าสู่อริยมรรค ซึ่งเป็นชีวิตของพระอริยเจ้าโดยการเข้าสู่อริยมรรคได้จริงโดยไม่ใช่การกลบเกลื่อน ความเป็นสัจจะความจริงในอยู่ในปัจจุบันเช่นมรรคองค์แรกคือสัมมาทิฏฐิคือรับรู้อริยสัจ แล้วอะไรเป็นเหตุให้รู้ในอริยสัจจนชีวิตสามารถดำเนินไปในมรรคองค์ต่อๆไปได้อย่างบริบูรณ์ไม่ใช่การหลอกใจข่มใจตนเองอยู่ในมรรคและเหตุอื่น ทำให้ผมคือมรรคอื่นๆตามมา ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจความหมายของเราหมายความว่าอะไรว่างงอ่ะ แพรรี่เคยโดนเพจข่าวปลดโพสต์แขวะตลอดครับ ไม่รู้จักเพจข่าวปลดคือเพจอะไรกูไม่รู้จักอ่ะไม่ดังใช่ไหมล่ะไม่มีชื่อเสียงใช่ไหม หรือยังไง เป็นเพจที่มีคนติดตามหลักสิบคนอย่างเงี้ยเหรอแล้วแขวะไปจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินไม่มีใครรู้จักจะมีประโยชน์เหรอวะเพจปลดอะไรเนี่ยอะไรอ่ะปลดอะไรอ่ะ ไม่มีประโยชน์อ่ะถ้าไม่มีประโยชน์กูไม่คุยด้วยอ่ะนะเสียเวลาคือคนที่จะคุยกับกูควรจะต้องมีมีชื่อมีเรียงมีเสียงมีนามอะไรหน่อยนะ แล้วกูก็ไม่รู้จักด้วยปลดอะไรปลดทุกข์เหรอปลดขี้เหรอหรือปลดอะไรปลดเปลื้อง ปลดอะไรอ่ะ ปลดปล่อย ปลดปล่อยความปัญญาอ่อนอย่างนี้เหรอปลดอะไรอ่ะ เพจเขามีคนติดตามเป็นแสนคนจ้าเพียงแต่โดนบินบ่อยอ๋อแล้ว แล้วยังไงจ๊ะ ปลดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกูก็ไม่รู้ปลดเดียวกับที่มึงพูดหรือเปล่านะ ปลดอะไรอ่ะแล้วจะดีเบตกับอะไรอ่ะดีเบตกับกูเรื่องอะไรกูไม่เห็นพูดมาเลยเนี่ยอยากจะดีเบตกับกูแต่ไม่พูดมาว่าเรื่องอะไรแล้วกูจะรู้เลยไหมเนี่ยก็จะคุยเรื่องอะไรล่ะก็พูดมาก่อนสิ อ๋อข่าวปลดอ๋อก็อ๋อก็คือข่าวปลดก็คือปลดจริงๆเลยมึงก็ยังไปติดตามมันได้เนาะ ข่าวปลดมันก็พูดอยู่แล้วว่าตอหลดตอแหลนะมึงก็ยังไปติดตามมันอีก ที่คนติดตามเป็นแสนนี่เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยกูอยากจะรู้มากเลย มก